สวัสดีครับ น้องปีใหม่อะลูก น้องปีใหม่ตอนนี้อายุได้ยี่สิบวัน ปีใหม่อายุได้ยี่สิบวันนะครับ ปีใหม่เพิ่งอึไปเมื่อกี้กำลังทำอะไรอยู่อะลูก ปีใหม่ทำอะไรสะอึกเหรอ สะอึกเหรอครับ น้องสะอึกเหรอลูก โอ้ปีใหม่สะอึกอยู่นะ เจ้าเก๋ เจ้าเก๋ ไหนปีใหม่ถ่ายรูปกับแม่สิ ถ่ายวิดีโอกับแม่สิลูก ไหนน้องปีใหม่ น้องปีใหม่กับแม่ โอ้ยถ่ายยากจังเลย ถ่ายยากจังเลยอ่ะ เห็นไหม หืมถ่ายยากจังเลย อืมชื่นใจ อืมชื่นใจจริงๆไหนดูสิ ปีใหม่ครับ อายุยี่สิบวันแล้วนะ เก่งที่สุดเลย ปีใหม่เลี้ยงง่าย นอนเล่นคนเดียวก็ได้ ไม่ร้องหรอก กินนมแม่เก่งๆ ตัวโตแล้วเห็นไหม ตัวโตแล้ว น้องอะโตแล้วอ่ะ หืมหืมโตแล้วอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยอัดใหม่อีกนะ บ๊ายบาย